เห็ดระโงกขาวครับ
ทางคักๆ เลย
ครับ ผู้ซอยกำลังเก็บอยู่ครับ มึงครับ โอ้ย ดอกงามคักงามแน่ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลูกอีสานพาลุย พาพี่น้องมาหาเห็ดคือเก่าครับ มื้อนี้มากับผู้ซอยครับ ก่อนสิหาเห็ดก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม และกดกระดิ่งครับพี่น้อง เพื่อติดตามคลิปต่อไปครับ หาเห็ดก่อนครับบัดอ่ะ มื้อนี้มากับผู้ซอยครับ มาฮอดข้างทางครับ เบิ่งพ้ออยู่ข้างทางเลยครับนี่ เห็ดระโงกขาวครับ
ทางคักๆ เลย
เบิ่งนี่มันไหลมาพี้ครับพี่น้อง เอาแหกหมานครับ นำไป แหกหมานเลยครับมึง ตอนนี้ดอกหนึ่งครับ ดอกพองามๆ เลย
ขามันก็เปื่อยว่ะ
หมานเลยครับเนี่ย ครับ ได้เห็ดระโงกขาวแล้วก็มาได้เห็ดหน้าขาวครับ ครับ เห็ดแดง เห็ดเผิ้งแดงครับ เห็ดเผิ้งหวานครับเนี่ย นี่ก็สิได้แกงอยู่ติครับมื้อนี้
ดอกงามแต่ว่า
นี่ก็ดอกงามๆ ครับ นี่ผู้ซอยครับ พ้อเห็ดขากรอบครับ เห็ดเผิ้งหวานครับเนี่ย ดอกงามเลย มันครับ
ได้ละ
นี่ครับมึง โอ้ บักหลายครับ หมู่หนึ่งครับ
กำลังงามๆ อยู่
นี่แต่พองามๆ เลย
เดี๋ยว
อย่าไปเคลียร์มัน
ดอกน้อย เอา นั่นสิเห็นติ
นี่ครับ สองดอก อยู่คู่กัน งามเลย
ไหน
ครับ นี่แต่ดอกงามๆ เลยครับพี่น้อง เห็ดหมู่นี่แซ่บเลยครับเนี่ย นี่ครับ อยู่กับเหง้าไม้เลยเนี่ย เอากระตามา
ผุ้นดอก
นี่ครับนี่ ดอกงามเลยครับเนี่ย เดี๋ยว เอาลง
ใส่แล้วบัดนี้
โอ้ย โทษ ขออภัยครับ
ต้องเอาลงไปต่ำๆ เนี่ย
มึงครับ ดอกมันดำๆ เนาะ
แม่นบ่ โอ้ย เบิ่ง
มีแต่ดอกงามๆ ครับ ว่าหั้นก็ได้เห็ดขากรอบหมู่หนึ่งครับ หลายดอกอยู่ โอ้ย ฝนก็สิมืดคือมาแล้วครับ นี่ครับ เห็ดเผิ้งฝ้ายครับ โอ้ย ดอกน้อยๆ ไหม ปกไว้ก่อนครับ บ่ไหว บ่ไหว ดอกน้อยๆ หลายครับ เอาไว้แต่กินนะ สิพอแกงแล้วครับ นี่ครับ พ้อเห็ดขากรอบอีกครับนะ ครับ เห็ดหน้าขาวครับ โอ้ เห็ดที่ได้แกงน้อยแล้วครับเนี่ย
ฟางเลยน่ะ
ครับ เห็ดเผิ้งขากรอบอีกดอกหนึ่งครับ แต่ดอกงามๆ ครับเนี่ย ดอกพอดีเลย
ลงไปอ้อมไปข้างเสียง
มันครับเห็ดดอกนี้ อืด เบิ่งครับเห็ดขากรอบดอกนี้ ดอกใหญ่เลย
ดอกใหญ่ใส่
เนาะ
เนี่ยหม่องโน้นนี่ล่ะ
ครับ
กำลังดอกน้อยๆ อยู่
กำลังดอกตอปอแตแปครับ เป็นตาฮัก
เนี่ย
งามครับ งาม ดอกงามเลย มันก็สามสี่ดอกเลยนะ โอ้ มีแต่ดอกงามๆ ครับพี่น้อง มึง มื้อนี้หมานคักอยู่ครับมื้อนี้ มึง โอ้ งาม
เห็นก็ว่าจะเก็บ
นี่ครับ โอ้ มื้อนี้เห็ดเผิ้งหวานออกหลายครับเนี่ย ถ้าเห็ดเผิ้งขากรอบครับเนี่ย ก็ถือว่าขากรอบครับ มึงครับเนี่ย ขากรอบปอกๆ เลย ครับ มีแต่ดอกงามๆ ครับ เก็บจนเมื่อยเด้อนะ มาเก็บซอยเด้อพี่น้อง เบิ่งครับ จากพี้ไปพุ้นเลยครับเนี่ย เต็มโพนเลยครับ เบิ่ง เบิ่งผู้ซอยกำลังกันเอาอันนั้นออกอยู่ครับ หลายอยู่ครับเนี่ย หมู่เนี่ย โอ้ย มาเก็บซอยกันนะครับพี่น้อง ครับ ผู้ซอยกำลังเก็บอยู่ครับ เก็บม่วนเลยครับเนี่ย
จ้า จ้า
เดี๋ยวก็ตาไฟเลยครับ เดี๋ยวเราจะครับ เห็ดอันนี้ธรรมดา เบิ่งเผินๆ บ่ค่อยเห็นนะครับเนี่ย เก็บม่วนเลยครับนะ เก็บอย่างม่วนครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งขากรอบ เห็ดเผิ้งหวานเนี่ย โอ้ แซ่บครับเนี่ย สองดอกครับ มีแต่ดอกงามๆ เลยนี่ ตั้งขากล้องบ่ได้ครับ เก็บเอาจั่งซี้เลย โอ้ แข็งไงครับ แข็งไง โอ้ ดอกงามเลยครับ
ยังก็ได้
ตอนที่กลับมาพ้อเห็ดระโงกขาวสองดอกครับพี่น้อง มึงครับ โอ้ย ดอกงามคักงามแน่ครับพี่น้อง นี่นะครับ มือสิหมานครับ กำลังสิกลับบ้านแล้วครับเนี่ย รถก็จอดอยู่ใกล้ๆ เนี่ย โอ้ งามคักครับ
มีแต่คนมีการ มีแต่คนตาบ่ดีนี่แหละ
นี่ครับ โอ้ อยู่กับทางข้ามพอดีเลยครับเนี่ย เบิ่งครับนั่น นี่ข้ามน้ำไปกับแม่นครับเนี่ย รถก็จอดอยู่หั่น ว้า เคิ่งกะต่าครับพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ มื้อเนี่ย นี่ครับ กำลังสิกลับเลยพ้อเห็ดระโงกครับ มีแต่งามๆ ครับ แล้วก็เห็ดผึ้งขากรอบครับ โอ้ย มื้อนี้หมานอยู่ครับมื้อเนี่ย เอามาคลิปนี้ยังไงกับกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม และกดกระดิ่งครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีครับ